ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม Shades SPD นะครับเรามาต่อกันนะฮะในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวชุดนี้เลยนะครับ นี่นี่นะฮะทิมดาบลงไปอื้อหือโคตรเท่นะครับ แล้วก็ดาบมันก็หายไป <laughs> แล้วก็เรียกเรียกดาบมาอีกเออ ดาบนี้มันก็จะเป็นสีฟ้านะแต่ว่าในชุดเซตเนี่ยคือมันจะไม่มีดาบมาให้นะครับ เราต้องไปหาดาบมาเองนะ ถ้าใครบอกว่าอยากได้เหมือนนะครับ แล้วก็ชุดตรงนี้เนี่ยฮะมันก็จะมีทั้งหัวนะเอาเรามาดูชุดเซตมันก่อนนะฮะนี่คือเซตมันนะครับนี่นะฮะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ดูกันนะครับ เอาแบบ ดั้งเดิมเลยนะดั้งเดิมเลยนะครับ ดั้งเดิมของมัน แต่ว่านะครับ นี่ก็จะเป็นชุดเซตนะ Eternal Spirit นะครับนี่ ปึ๊บปึ๊บฟึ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 บนี่นะแต่ว่าไม่มีดาบ <laughs> คือมันเรียกดาบมาจากแห่งเวทมนต์เอ่อฮอกวอตส์นะฮะเออ <laughs> นะฮะแล้วก็ทรงผมมันนะฮะก็จะมีสองอันนะฮะ Eternal Spirit Headgear นะครับกับ Eternal Spirit Headgear มันมันเหมือนกัน <laughs> มันเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเอออันเนี้ยนี่นะครับ แต่คือมันไม่มีหน้าให้อ่ะเออปกติคือถ้าเกิดว่าเราเราใช้ทั้งเซตทั้งหัวนะคือมันจะมีหน้าให้แต่ว่าผู้ชายไม่น่าจะมีว่ะ ผู้ชายไม่น่าจะมีให้ดูนะครับ แต่ว่าของผู้หญิงอ่ะมันจะมีให้ดูนะครับว่าเออมันแถมหน้ามาด้วยนะฮะแล้วก็มันจะมีสองอันเนาะ นี่นะฮะ มันก็อันแรกมันก็จะเป็นแบบใส่เอ่อ helmet นะฮะใส่มันจะเป็นใส่หมวกเออใส่แฮมไว้นะฮะมันก็อันนี้ก็คือถอดถอดหมวกนะครับก็จะเป็นหูเอลฟ์นะฮะเออเหมือนเป็นนักรบเอลฟ์อะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็แบบพอไปรบก็ใส่หมวกนี้นะฮะแล้วก็พอแบบว่าไปไหนมาไหนนะฮะแบบหล่อๆเท่ๆก็ถอดนะฮะถอดหมวกนะฮะแต่ว่าไม่ถอดเสื้อนะ <laughs> นะเออยังคงความแบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ชุดในเครื่องแบบเออประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราใส่เป็นแบบอันนี้แล้วกันนะเป็นใส่แบบ ใส่หมวกแล้วกันนะครับเออเท่ๆนะ เป็นทหารนะเออนะครับแล้วก็ส่วนกางเกงก็ไม่มีนะคือมันมาเป็นชุดเซ็ตแล้วแหละรองเท้าก็ไม่ต้องนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นปีกมันนะปีกมันจะ <laughs> ปีกมันเหมาะกับเอ่อทางด้านของไอ้นี่มากกว่านะครับเอ่อของผู้หญิงนะส่วนปีกคือมันมันไม่เท่อะมันมันน่ารักไปมันไม่ใช่น่ารักมันแบบ มันแฟนตาซีแบบมันไม่เหมาะกับชุดนี้อะ <laughs> เออนะนะครับ มองยังไงก็ไม่เหมาะนะเออเราต้องหาแบบว่าปีกที่มันแบบเท่ๆเท่ๆแบบแบบนี้นะ <laughs> ไม่ใช่ไม่เข้ากันเลย อืม อันนี้ก็ได้อยู่นะเออเป็นแบบว่า เทวดาอะไรเงี้ย นะครับอันนี้ไม่ได้ใหญ่เลย คืออะไรที่มันเป็นปีกสีขาวอะ เออนะฮะ นี่นี่โคตรเท่มันเหมือนแบบ ช้า คือแบบเมื่อกี้จะพูดไอ้อะไร <laughs> มันเหมือนแบบ เออเขาเรียกว่า Valkyrie นะฮะ Valkyrie แบบผู้ชายนะ เออ Valkyrie แบบผู้ชาย แล้วก็อันนี้ อ่ะ อันนี้ก็โอเคอยู่นะ มันเป็นนักรบนะครับ มันเป็นเซตของ Night Shift เออ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น โห อันนี้ก็ได้อยู่นะ เออ อันนี้ก็ได้อยู่นะครับ แบบ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นสีดำมันก็น่าจะเท่กว่า แล้วก็ผม ผมด้านหลัง ถ้า ถ้าผมเป็นด้านหลังเป็นสีขาวอ่ะ เออ มันจะเท่กว่านะ อันนี้เรามาดูนะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นผมสีขาว นี่นะครับ เออ มันก็ได้นะ มันก็ได้นะ มันก็ได้นะหมอปลาว่า แต่ว่าถ้า ถ้าหมอ ถ้าเราไม่เห็นแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่ เราไม่ได้เป็นหมอปลานะครับ อืม ใคร ใครมีให้แต่งไหม เออ อยากแต่งอะนะครับ อยากแต่งให้มันเท่ๆ ไอ้นี่ก็ได้นะนี่ เออ เอาอันนี้ดีกว่านะครับ โคตรเท่นะฮะ เป็นวีรบุรุษนะฮะ อัศวินของเอลฟ์เนี่ย <laughs> เออ นะฮะ เดี๋ยวค่อยมาแต่งมันใหม่อีกนะฮะ เฮ้ยโคตรเท่ แล้วก็มาตรงแขนนะฮะ อันนี้คือมันจะเป็นชุดเซ็ตของมันนะครับ ก็จะเป็น Eternal Spirit Sword นะฮะ นี่ sword นะฮะ sword แต่ว่าทำไมดาบมันเล็กจังวะ ดาบมันเล็กกระหลิวติ๋ว <laughs> นี่อันนี้คือดาบจริงๆที่มันแบบว่ามีในเอฟเฟกต์นะครับ นี่ แต่ว่า <laughs> ไม่ได้ มันเหมือนกระบี่มากกว่า มันไม่ใช่ดาบนะ มันมันเหมือนกระบี่มากกว่านะครับ เอาร่มไปแทนไหม <laughs> อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยน แต่ว่านี่อันนี้ก็ได้นะ ก็เท่ แต่ว่าเรายึดคอนเซปต์มันจะแบบไอ้นี่นะ มันแบบ เออเขาเรียกว่าแบบคริสตัลนะฮะ คริสตัล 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 เออ คริสตัล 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 เครื่องดื่มคริสตัล
What the fuck?
อันนี้ก็ได้นะ เออ มันก็เท่ดีนะครับ ดาบ ดาบ เราต้องหาดาบให้มัน เออ อันนี้คือเกมแต่งตัวนะ ไม่ใช่เกมแข่งรถนะครับ เราต้องเข้าใจใหม่นะ ไม่ใช่เกมแต่งตัว เอ้ย ไม่ใช่เกม ไม่ใช่เกมแข่งรถ เกมแต่งตัว เออ ไอ้ ไอ้ดาบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าดาบมันสั้นสั้น เออ ดาบนี้ดีกว่านะครับ อืม มันเหมาะมือดีนะ ฟันทีนึงคือแบบแม่ย้อยเลย อันนี้ก็ได้ เอ้ย อันนี้ไม่ได้ อันนี้คือถ้าเกิดว่าดาบมันใหญ่กว่านี้นะ ดาบมันใหญ่กว่านี้คือมันจะดีอ่ะ อืม ถ้าเทียบกันแล้วเหรอ อุ้ย ดาบนี้ก็เท่ อันนี้เรียกว่าเป็นกระบี่แล้วกัน กระบี่นะครับ เคยเล่น เอ่อ โยกังไหมโยกัง เออ ประมาณนั้น <laughs> เอาดาบนี้แล้วกันนะ ดูแบบอัศวินดีนะครับ อ่า แล้วก็หัว อันนี้ก็จะเป็นเซตของมันนะครับ ประดับหัวนะ เออ มองไม่เห็นว่ะ <laughs> เออ ดูในรูปนี้แล้วกันนะครับ เออ ใส่ไป แล้วส่วน emotion เราใส่ได้เปล่าวะ ใส่ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับ เราใส่ไม่ได้ก็ช่างมัน อ่า ใบหน้าเราใส่ไม่ได้นะ ไม่ใบหน้าเราใส่ได้ดิวะ อุ้ย อันนี้คือปิดปากเป็นไอ้นี่เลยนะ เอ๊ะ แมวมาแต่ไหนวะ เอ้ย เดี๋ยวนะ คือแบบที่ปากมันเป็นเป็น Eternal Spirit Mask เลยนะครับ มันเท่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ทำไมมันเป็นแบบนี้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ใส่อื่นดีกว่า ใส่อื่น ไม่ได้ ไม่ได้ หุยหุยโคตรเท่ หุย เชี่ย ไอ โอ้ขอพูดคำหยาบหน่อย <laughs> เฮ้ยโคตรเท่ อะ เอ๊ะมันน่ารักไป <laughs> เฮ้ยโคตรเท่ เอาอันนี้แหละ อุ้ย อุ้ย เอาอ่ะ แล้วก็ใส่นี้ไป อื้อหือ โอ้โอ้ยใส่สีแดงได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ เราตีมแบบว่าสีฟ้าอุ้ย เอ้ยถ้ามันเป็นแบบ เฮ้ยโคตรเท่ว่ะ แล้วก็อันนี้เป็นอะไรดีวะ นี่อ่ะ อันนี้เหรอ เฮ้ยอันนี้ก็แล้วกันนะฮะ ออกทองทองถ้าเป็นในนี้คือแบบมองแบลเลย เอ้ยแต่มันก็ได้นะ เออแต่มันก็สวยดีนะครับ อ่ะเราแต่งตัวเสร็จแล้วนะฮะใจเย็นนะครับ นี่ เฮ้ย คือรู้สึกว่าเกมนี้นะตอบโจทย์แบบว่าเหมือน Trail Runner ที่เป็นเกมแต่งตัวที่ไม่ใช่เกมวิ่งนะครับ นี่ เป็นไง โอ้ยโคตรเท่ ทุกคน มันเท่มาก ชอบอ่ะ ชอบชอบชอบ เออ นะฮะสำหรับใครที่แบบว่าหาวิธีการแต่งตัวนะฮะ ก็แต่งกันได้นะ <laughs> ไม่ติดลิขสิทธิ์นะฮะ คือผ่านมาแล้วแปดนาทีนะครับ ผ่านมาแล้วแปดนาทียังไม่ได้เริ่มเกม <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมนะครับ เดี๋ยวเราถามน้องๆนะว่าแบบว่า เออ ชุดเท่เปล่า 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 เออ คือแบบไม่มีใครแต่งตามเราได้แล้วอ่ะ เออ เท่เป็นไง เออ นะฮะ ภูมิใจ ภูมิใจ มามามา เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะฮะ มาเฮ้ย เดี๋ยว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  ทำไมค่าแฟชั่นเรา เราร้อยสิบแปด ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวนะ เรา เราแต่งเต็มยศนะเมื่อกี้อ่ะ จำได้ไหม เราแต่งเต็มยศนะ ทำไม วัด <laughs> บั๊กอีก ไม่เป็นไร เออ โห อดดูเลยอ่ะ เอ้ย เอ้ย จะแซงเราเหรอ ออกไปก่อน ออกไปก่อน ให้พี่ไปก่อน ให้พี่ไปก่อน โอ้โห โดนชนยับยับเลย แล้วคือเปิดแบบสุดด้วยนะ มาแล้ว <laughs> โคตรเกรียนอ่ะ เขาเรียกว่า เออเอ้า เผลอไปกด เวรกรรม หมดแล้ว หมดแล้ว อี ซี ยู หมดแล้ว เออ ออกให้พี่ไปก่อน ให้พี่ไปก่อน เออ แบบนี้แหละ ให้พี่ก่อน ไป ปึ๊บ ปึ๊บ เป็นไง ชนไปนิดนึง ปึ๊บ ปึ๊บ โคตรเกรียน อ่ะเดี๋ยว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 เน็ต เน็ต What the fuck เรามาดูกัน นี่ เออ โคตรเท่ แล้วปีกหายไปไหนวะ ปีก ปีก เราใส่ปีกเปล่าวะ เราใส่ปีกเปล่า เอ๊ะ เราใส่ปีกยังวะ เอ้ย เราใส่แล้วนี่ เออ ลืมได้ไงวะ โอ้แมคคาเรนเกือบทุกคน ดูดิ ไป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  ไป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  ไปไปไป ไปไปอย่าชน ไปไปไป โอ้ย เบียดโหดจังวะ เบียดคืน เบียดคืน อือหือ ออปติมัสมาทีเดียว โอ้ย อืม โอ้โห ไม่ไหวว่ะ ออปติมัสอ่ะ โอ้ ดูดิ เกินไปบางทีอ่ะ อือหือ เอ้ย อือหือ เอ้ย อือหือ กูโดนหมดเลย อะไรวะเนี่ย มา เรามาแก้มือกันใหม่ เมื่อกี้คือเจอจูซี่นะครับ จูซี่นี่คือโหด คือทีมเมื่อกี้มันโหดมากเลยนะ คือที่หนึ่งใช้แมคคาเรนใช่ไหม ที่สองใช้ออปติมัส ที่สามคือแบบพอมันตามติดมันก็ชน คือแบบสุดยอด
มันคือข้ออ้างค่ะ คือข้ออ้างค่ะ
อ่ะ ทุกคน ไป เฮ้ยเฮ้ยชนชนชน อย่าชนพี่สิ ไปไปไป อุ้ยติดซุปเปอร์ ได้อยู่ได้อยู่ แล้วก็ตรงนี้ใช้ไป ใช้ทางตรงนะครับ เฮ้ย ไม่ได้กดใช้ไอ้นี่วะ นิ้วมันชอบไปโดนอะ เฮ้ย What the fuck เฮ้ย เราชนชน ชนได้ป่าวะ วะ วะ อยู่สุดท้ายเลย พี่พี่ขอโทษ มันเดือดจริงๆเลย ยังไงกันบ้างฮะสำหรับวันนี้คือเมื่อกี้โอ้โหด่านดราก้อนเกตคือเดือดมากพอเจอจูซี่เนี่ยคือ มันมันโหดเกินนะครับคือเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าไม่พลาดนะก็ยังมีโอกาสที่จะแซงได้นะครับแล้วก็ใช้ใช้ อี ซี ยู พลาดไปนิดนึงนะ แต่ว่าพอมันอยู่ catch up มันก็แบบว่ามันเร็วกว่าเราอะเออนะครับ คือเมื่อกี้เดือดมากชอบมากนะครับเออสำหรับใครที่แบบว่าชอบแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวชุดผู้หญิงกันนะแล้วก็มาพบกับความมันในการลงแรงกันนะว่าการลงแรงเดี๋ยวนี้คือมันมีทั้งไต้หวันแล้วก็เวียดนามนะ คือมันจะแบบท้าทายมากนะครับก็รอดูกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
เธอไม่เหมือนใครแต่ฉันคนธรรมดา ถ้าจะเก็บเธอไว้ใครก็คงจะเวทนา เธอลอย ล่องไปในเอา